สวัสดีครับ เด็กๆครับ เข้าสู่หัวข้อถัดไปนะครับ หัวข้อนี้เป็นเรื่อง ค่าสูงสุดต่ำสุดของฟังก์ชันนะครับ เป็นหัวข้อที่โอ้โหข้อสอบออกเยอะมากนะครับ หัวข้อนี้เป็นหัวข้อที่ข้อสอบออกเยอะมาก ก็พูดอย่างนี้ทุกหัวข้อนะครับลูกค่าสูงสุดนะครับ ต่ำสุดของฟังก์ชันปึ๊บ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  นี่เลย เอาง่ายๆเรียกว่าค่า max min ลูก นะครับ ค่าสูงสุดต่ำสุด max คือ maximum คือสูงสุดนะครับ ส่วน min คือ minimum คือต่ำสุดนะครับ เอาล่ะ เด็กๆครับ จะเรียนหัวข้อหัวข้อนะครับลูกลิ้นพันกันเชียวชั้นนะครับ จะเรียนหัวข้อนี้ได้เด็กๆจะต้อง วาดกราฟเป็นครับ เอาล่ะ ก็ต้องมารู้จักคำศัพท์ก่อนดีกว่า ก่อนจะเรียนรู้การวาดกราฟ หนูต้องรู้จักก่อนว่าอะไรเรียกว่าจุดสูงสุดจุดต่ำสุด โอเคไหมลูก อ่า สมมุติคุณครูมีรูปกราฟปุ๊บ ในการเรียนหัวข้อนี้เราจะวาดรูปกราฟเป็นทุกรูปลูก อ่า ครูมีกราฟมั่วมารูปหนึ่งนะครับลูก โอเคปะก็ดูก่อนวาดก็ได้นะ A B C โอเคปะ D E นี่สมมุติคุณครูมีกราฟรูปนี้นะครับ ไม่ต้องพะวงในการเรียนบทนี้หนูจะวาดรูปกราฟเป็นทุกชนิดแล้วล่ะ เดี๋ยวมันจะมีเทคนิคในการวาดกราฟ โอเคปะลูก ค่อยๆเรียนรู้ชิป แต่ก่อนอื่นหนูต้องมารู้จัก vocabulary ก่อน vocab คำศัพท์ลูก จุดสุดขีด อ่าคำพูดน่าเกลียดทีเดียวนะครับลูกนะ อย่าคิดลึก อย่าคิดทะลึ่งนะลูก จุดสุดขีดนะครับลูก จุดสุดขีดจะเป็นคำศัพท์ที่ใช้เรียกแทนคำว่า จุดสูงสุด อ่า กับอีกอันนึงครับ จุดต่ำสุด นี่เลยครับ จุดสูงสุดกับจุดต่ำสุดเราเรียกรวมว่าจุดสุดขีดได้ ถ้าเขาสั่งให้หาจุดสุดขีดแสดงว่าโจทย์สั่งให้หาทั้งจุดสูงสุดและจุดต่ำสุด โอเคไหมลูก ฟึบ จุดสูงสุดแบ่งเป็นจุดสูงสุดสัมพัทธ์นะครับ เรียกเต็มๆติดกันก็จุดสูงสุดสัมพัทธ์ กับจุดสูงสุด สมบูรณ์ โอเคปะสมบูรณ์นะครับลูก ถ้าสมบูรณ์นะมันอ้วนพี โอเคไหมลูกนะคะ ทุเรศนิดนึง โอเคไหมลูก หมายถึงครูนะคะ เด็กๆครับ จุดสูงสุด เรียกว่าสูงสุดสัมพัทธ์กับต่ำสุด พูดผิด จุดสูงสุด มี สัมพัทธ์กับสมบูรณ์ นะครับ อ่ะ ดูง่ายๆ จุดสูงสุดสัมพัทธ์คือจุดยอดเขาทั้งหลายครับ A C E ปิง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  เห็นอะไรก็ตามที่เป็นยอดเขานะครับ นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมจุดนูนๆยอดเขาทั้งหลาย อันนี้เรียกว่าจุด จุดสูงสุดสัมพัทธ์ อ่า จุดสูงสุดสมบูรณ์ จุด E ครับลูก E คือสูงสุดสมบูรณ์นะครับ คือ E เนี่ยเป็นจุดที่สูงที่สุดแล้วนะครับ ในกราฟเนี่ยในกราฟเนี่ย E สูงที่สุดคำว่าสมบูรณ์คือที่สุดครับลูก ที่สุดอะไรก็ตามที่สูงที่สุดนั่นคือจุดสูงสุดสมบูรณ์ เก็ตปะดูดูแป๊บหนึ่งดูความเข้าใจตรงนี้แป๊บหนึ่งลูกอ่า ถ้ากราฟเป็นอย่างนี้ ปิงปิงอ่าอืมขอโทษ มันนึกถึงอะไรสักอย่างหนึ่งขอโทษควรไม่ควรวาดรูปนี้ปึ๊บอะไรก็ได้ปึ๊บอ่า ประมาณนี้ อ่า เหมือนก็เดิมมึงเอาเป็นว่าช่างมันครับลูกอ่าสมมติมันมีจุดจุดสมมติจุด A กับจุด E มันดันสูงเท่ากัน ถ้าสูงเท่ากันหมายความว่าจุดสูงสุดสมบูรณ์จะมีได้สองจุดได้เอาเป็นว่าจะมีกี่จุดก็ได้ยกเว้น คือคือในกรณีที่มันสูงที่สุดในกราฟลูกสูงสุดในกราฟนั่นคือสมบูรณ์ละแต่ตรงข้ามกันถ้ากราฟวกขึ้นไปอีก สมมติกราฟมันมีจุดวกขึ้นไปอีก แสดงว่ามันจะมีจุดที่สูงกว่าจุด E ละก็คือจุดเหล่านี้จุดที่สูงขึ้นมาเนี้ยหมายความว่าจุดสูงสุดสมบูรณ์อาจจะไม่มีก็ได้ เอาเป็นว่าเนี่ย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 จุดยอดเขาทั้งหลายเรียกว่าสัมพัทธ์สัมพัทธ์แปลว่าการเทียบเพราะว่ามันสูงที่สุดถ้าเทียบกับข้างๆเนี่ยสูงสุดถ้าเทียบกับข้างๆแต่สมบูรณ์คือต้องสูงที่สุดในกราฟ ถ้าเห็นว่าจุดใดสูงที่สุดในกราฟ จุดนั้นคือจุดสูงสุดสมบูรณ์ สมบูรณ์คือ absolutely แปลว่าที่สุด โอเคป่ะลูก น่าจะเคลียร์แล้วล่ะนะครับ อ่า นี่สูงสุดเคลียร์ไปแล้ว ปิ๊ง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 ต่ำสุดครับ แบ่งเหมือนกันครับ แบ่งเป็นสัมพัทธ์กับสมบูรณ์นะครับ สัมพัทธ์กับสมบูรณ์ โอเคปะต่ำสุดสัมพัทธ์คือ B กับ D ลูก ดูรูปครับ B กับ D คือจุดต่ำสุด เอาเป็นว่าจุดต่ำสุดคือจุดก้นเหวนะครับ อ่า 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 ต่ำสุดสมบูรณ์มีไหมลูก ต่ำสุดสมบูรณ์มีไหม ไม่มีครับลูก ต่ำสุดสมบูรณ์ไม่มี เพราะว่ากราฟคุณครูวาดให้มันลงมาเรื่อยๆนะครับ ในการเรียนหัวข้อนี้หนูจะวาดกราฟเป็น มันจะมีขั้นตอนในการวาดกราฟ ดูจากกราฟถึงจะบอกสมบูรณ์ได้ โอเคปะ นี่เลยครับคำศัพท์ที่ต้องเรียนรู้ เชิญเขียนก่อน สู้ๆไฟโต fighting นะครับ ค่อยๆเขียน เดี๋ยวเราต้องมาเรียนรู้ขั้นตอนการวาดกราฟเพื่อหาทุกอย่าง โอเคไหมสู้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 ไฟโต fighting นะครับลูก เร็ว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 อ่ะมา ลุย let's go เด็กๆครับเดี๋ยวต้องมาเรียนรู้ขั้นตอนการวาดอะไรลูกอ่าวาดกราฟขอลูกปิ้งครูขอเก็บนิดหนึ่ง อ้าวนี่ไปเก็บชิป เอาละชิป โอเคไหมค่อยๆเขียนครับ เธอ หลักๆเธอจะตอบอะไรได้ว่าไหนเป็นจุดสูงสุดต่ำสุดนะครับเธอต้องวาดกราฟครับ ขั้นตอนวาดกราฟครับ อ่าเขียนนิดนึงลูก ขั้นตอนการวาดกราฟ ปิ้ง คือถ้าหนูวาดกราฟได้หนูจะหาทุกอย่างที่โจทย์ถามได้หนูจะหาจุดสูงสุดต่ำสุดอะไรต่างๆได้โอเคไหมลูกขั้นแรกครับเขาเรียกว่าขั้นตอนการหาค่าวิกฤต อ่าค่าวิกฤต หาจากการดิฟเท่ากับศูนย์ลูก โอเคปะดิฟเท่ากับศูนย์คือการหาค่าวิกฤต ทันไหมลูกหนูจะได้จุดเหล่านี้มาเนี่ย เนี่ยหนูจะได้จุดเหล่านี้มา เอาง่ายๆมันคือบรรดาจุด A B C D E พวกนี้ลูก มันคือจุดที่ทำให้ดิฟเป็นศูนย์ แต่จริงๆพอเราเรียนสูงขึ้นไปอีกระดับหนึ่งคือเรียนในระดับมหาวิทยาลัยนะครับค่าวิกฤตคือค่าที่ทำให้ดิฟเป็นศูนย์ยังไม่พอลูกมันยังเป็นค่าที่ทำให้ f diff มันหาค่าไม่ได้ได้ด้วยลูก อ่า อันนี้เป็นความรู้ระดับมหาลัยละโอเคไหมลูกแต่ในระดับมัธยมบางโรงเรียนก็ยังนิยมเอาโจทย์แบบนี้ไปออกข้อสอบอยู่แต่ว่าในระดับมหาลัยในการสอบเข้าในการใช้แค่สอบเข้าเนี่ยอันแรกพอ โอเคไหมลูกเดี๋ยวพอเรียน CALCULUS ตอนปีหนึ่งมันจะรายละเอียดเยอะกว่านี้อีกลูกนะครับเข้ามหาลัยปั๊บจะได้เรียนลึกกว่านี้อีก ปิงเอาเป็นว่านี่คือขั้นแรกครับหาค่าวิกฤต โอเคไหมครับ สอง นำไปเขียนเส้นจำนวนลูก โอเคปะนำไปเขียนเส้นจำนวน เพื่อเพื่ออะไรลูกดูนะเพื่อ อ่าจะเขียนทำไมเนี่ยเขียนเพื่อทำไมเนี่ย นำไปเขียนเส้นจำนวนลูกเพื่อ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  มีสองแบบครับใส่บวกลบบวก กับอีกแบบหนึ่งคือใส่ลบบวกลบ อ่า จะใส่อะไรให้ดูตามสัมประสิทธิ์ ดูสัมประสิทธิ์ หน้า กำลัง สูงสุดของ f diff เก็บป่ะอ่ะโหครูบางขอโทษปึ๊บลบ นะครับ นำไปเขียนเส้นจำนวนลูกนำไปเขียนเส้นจำนวนนะครับดูลำบากนะครับลูกหลบให้เด็กเขียนนะครับลูกเรื่องขึ้นก็สิ้นเรื่องนะครับควายจริงอ่ะลูกโทษโทษโทษพยายามย่ออยู่ได้ฉลาดดีนะครับลูก รู้จะด่าครูว่าโง่หรือโอเคไหมลูก นำไปเขียนเส้นจำนวนเพื่อใส่บวกลบบวกหรือลบบวกลบเดี๋ยวดูตัวอย่างจะได้เข้าใจ นะครับสาม ขั้นตอนที่สามวาดกราฟครับลูก วาดกราฟโดยที่ ถ้าเครื่องหมายบวกแสดงว่ากราฟจะวาดเป็นฟังก์ชันเพิ่ม เครื่องหมายลบแสดงว่าจะต้องวาดกราฟเป็นฟังก์ชันลด อ่า สู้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  fighting ลูกนี่คือ step ในการวาดกราฟนะครับหนูท่องสั้นๆสามขั้นตอนครับอยากจะวาดกราฟหนึ่ง diff เท่ากับศูนย์ สองเขียนเส้นจำนวนเพื่อใส่บวกลบบวกหรือลบบวกลบสามวาดกราฟครับ มีหลักการวาดคือถ้าบวกฟังก์ชันเพิ่มถ้าลบฟังก์ชันลดเดี๋ยวดูตัวอย่างครับน่าจะจำ step ในการทำได้ไม่ยากโอเคปะเสียเวลานิดเดียวสู้ๆไฟโต fighting อดทนมุ่งมั่นหรือตั้งใจ ปึ๊บ เอาเร็ว พยายาม ไม่ยากอย่าเพิ่งกรี๊ดใส่ครูก็พอโอเคปะลูก อ่า สู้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  อืม เดี๋ยวดูตัวอย่างนะครับเดี๋ยวไล่ตัวอย่างไปทีละข้อนะครับใจเย็นๆใจร่มๆเนาะ เด็กๆอยากจะวาดกราฟได้นี่จำ step สามขั้นนี้เลย diff เท่ากับศูนย์เขียนเส้นจำนวนแล้วก็เริ่มวาดกราฟ แล้วหนูจะสามารถหาจุดสูงสุดต่ำสุดต่างๆได้นะครับมา let's go ครับขอดูตัวอย่างประกอบครับปึ๊บนี้เลยปิ้ง สู้ๆ ตัวอย่างแรกครับ จงหาค่าสูงสุดสัมพัทธ์และค่าต่ำสุดสัมพัทธ์ของฟังก์ชันที่เขาให้มา ปิ้ง มาเลยเดี๋ยวรีรอ ชึบ โอเคป่ะ step แรกครับ diff ครับลูก diff อ่า diff diff เป็นไหมลูกอ่า diff ไปเป็นคริสใส่นะลูกสาม x กำลังสองลบสิบแปด x นะครับบวกด้วย ยี่สิบสี่ diff เสร็จจับเท่ากับศูนย์เลยนะครับลูกนะครับ diff เสร็จจับเท่ากับศูนย์ด่วนเลยนะครับด่วนด่วนเลย รีบเลย diff ปั๊บเท่ากับศูนย์ทันทีนะครับลูกสู้ๆ เอาสามหารตลอด อ่าสามหาร ปิง แยก factor หรือ fact u ลูกอ่า fact u โอเคไหมลูก แยก factor ลูก x ลบสองกับ x ลบสี่นะครับ ปิงปิง x ตอบ ถูกต้องลูกสองและสี่ ได้เรียบร้อยได้ค่า x เรียบร้อย อืมอืมอืม เราวาดคร่าวๆให้เธอดูก่อนกราฟคร่าวๆเป็นเยี่ยงไรโอเคไหมลูกพอหนูได้ค่า x ปั๊บหนูท่อง step การวาดกราฟนะเห็นสมการปั๊บอยากวาดกราฟ diff เท่ากับศูนย์ แก้ได้ค่า x มา เอามาเขียนครับ สอง กับสี่ ให้หนูแหกตาดูตรงที่ครูไฮไลท์ ปิ๊งปิ๊ง เห็นตรงจุดที่ครูไฮไลท์ไหม แล้วเริ่มใส่จากขวามือสุดนี้เป็น ตรงจุดที่ครูไฮไลท์มันเป็นเลขบวกให้หนูใส่ขวามือสุดเป็นบวก ลบและบวก เชิญครับ ถ้าสัมประสิทธิ์หน้ากำลังสูงสุดของ f diff เป็นบวกให้ใส่เป็นบวกลบบวกไล่จากขวามือนะบวกลบอ่ะพี่กันบวกลบบวก โอเคไม่รู้แต่ถ้ามันเป็นลบก็ใส่สลับกันเป็นลบบวกลบ เก็ตปะ มาดู บวกแสดงว่าเป็นฟังก์ชันเพิ่ม ปิ้ง โอเคปะหยุดเพิ่มนะถึงสองหยุดเพิ่มเพราะว่าพอเลยสองมามันจะเปลี่ยนเป็นลบก็คือฟังก์ชันลดหยุดลด อ่าหยุดลดต้องเหยียบเบรกลูกโอเคลูกแล้วก็เปลี่ยนเป็นฟังก์ชันอะไรครับเพิ่มครับ หนูจะได้รูปร่างหน้าตากราฟมาอย่างสวยงามเช่นนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาวาดในรูปจริงเลย สู้ๆ ไฟตกไฟติ้งมุ่งมั่นหลุกฟิง อ่า นั่นคือกราฟคร่าวๆซึ่งในความเป็นจริงเวลาเราเจอโจทย์เราก็วาดคร่าวๆก็พอโอเคไหมลูกแต่พอไปเรียนรู้ในระดับมหาลัยเขาจะเรียนการวาดเต็มๆซึ่งมันจะมีรายละเอียดเยอะมากเลยมันจะแบบมันจะรู้ได้ว่าจะวาดฟังก์ชันเพิ่มแบบ แบบนี้แบบนี้หรือแบบนี้อะไรประมาณนี้ โอเคไหมลูก ก็ต้องเรียนลึกเข้าไปอีกใจเย็นๆเดี๋ยวได้เรียนโอเคไหมลูกในระดับมัธยมถีบตัวเองสอบให้ติดไปก่อน บางคนแบบรักมากแล้วทุ่มเทเต็มที่รู้ให้เต็มที่ปรากฏว่าเออได้บทนี้บทเดียวนะครับลูกบทอื่นไม่ได้โอเคไหมมันก็สอบไม่ติดนะลูกนะ สู้ๆเอาให้ติดไปก่อนลูกถีบตัวเองให้ติดไปก่อน ปิ้งมาดู หนูพลอตจุดก่อนลูก เอา x เป็นสองก่อน เราได้ x มาสองค่าสองกับสี่ อ่าแทนหา y ก่อนคุณ y อยู่ตรงไหนลูกอ่าร้านเหล้าไม่ใช่ครับลูก y อยู่ตรงนี้ลูก ปิ้งตรงนี้เลยลูก แทนครับ x เป็นสองแทนหา y ครับสองกำลังสาม เก้าคูณสองกำลังสอง ยี่สิบสี่คูณสองลบเจ็ด ทำตัวนิสัยไม่ดีครับคิดค่ามันครับลูกอ่าคิดค่ามันนะครับลูกมุกห้าบาทสิบบาทตอนนี้ครูเอาหมดครับลูกเก้าสี่สามสิบหก ยี่สิบสี่สองสี่สิบเก้าอ่าสี่สิบแปดก็พอลูกนะครับเดี๋ยวผิดจริงมัน นะครับลูกคิดแรกกันสู้ๆเท่าไหร่มาเนี่ย ช่วยคิดหน่อยช่วยคิดหน่อย สี่สิบแปด ลบสามสิบหกได้สิบสอง สิบสองสิบสองลบเจ็ดเหลือห้า ห้าไปบวกแปดกลายเป็นสิบสามครับลูก อ่าได้ y เป็นสิบสาม ปิ๊ง แสดงว่ามันผ่านจุด x เป็นสอง y เป็นสิบสามคร่าวๆครับ ประมาณนี้ประมาณหนึ่ง สองกับสิบสาม สเกลคร่าวๆนะลูก โอเคไหม x เป็นสี่แทนหา y ทำนองเดียวกันแทนที่เดียวกันลูก นี่เลยสี่กำลังสาม ลบเก้าคูณสี่กำลังสอง ยี่สิบสี่คูณสี่ลบเจ็ด เราก็ช่วยครูคิดเลขครับลูก ปิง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 หกสิบสี่ ว้าว ร้อยสี่สิบสี่ เก้าสิบหกลบเจ็ดอ่ะเท่าไหร่แล้วเนี่ยขอคิดเลขในใจแป๊บนึงลูก โอเคไหม ทุเรศไหมลูกครูครูสอนเลขแต่มากดเครื่องเลขโอเคไหมอุบาทมากเลย บวกเก้าสิบหกอย่าว่าครูลูก ลบร้อยสี่สี่โอ้ยแม้กระทั่งอันนี้ยังต้องกดบ้าป่ะ ลบเจ็ด เก้าว้าวได้แล้วเก้า อ่าแสดงว่า x เป็นสี่ได้ y เป็นเก้าลูก x เป็นสี่ก็ประมาณนี้ประมาณนึงปึ้ง y เป็นเก้าคร่าวๆอ่านี่เลยสี่เก้า โอเคไหมครับสี่เก้าก็ไปไกลจากเรานิดนึงนะครับหนึ่งเก้าพอละปัญญาอ่อนโอเคไหม เด็กๆครับเดี๋ยวมาวาดรูปกันครับดูรูปกราฟลูกเป็นประมาณคร่าวๆอย่างนี้ลูก ปิง ปึ๊บ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเละเข้าไปใหญ่เลยแป๊บนึงอ่าโอเคไปใหญ่เลยนะ โอเควาด ปิง ปึ๊บ ปุยอ่าได้แล้วได้แล้วได้แล้วเรียบร้อยนะครับเป็นกราฟรูปนี้ให้มันโค้งๆหน่อย นี่เลยนะครับก็ได้รูปกราฟมารูปหนึ่งนะครับมันคือการจะเห็นว่าแค่กราฟคร่าวๆตรงนี้ก็เพียงพอต่อการตอบได้ละ ไม่ต้องไปวาดรูปจริงก็ได้นะครับลูกโดยทั่วไปอาจารย์เขาก็จะไม่ให้วาดรูปจริงอยู่แล้วเพราะเขาก็รู้อยู่ดีว่าอีรูปจริงนี่มันก็เป็นรูปคร่าวๆเหมือนกันเพราะว่ายังไม่ได้เรียนรู้รายละเอียดในกราฟอย่างลึกๆว่ามันแบบตัดแกนที่ไหนอะไรเป็นยังไงอีกเยอะเลยลูกที่เราต้องเรียนรู้ใน CALCULUS เวลาเรียนมหาลัยนะครับ สู้ๆฟิง อันนี้เป็นกระดาษทดหวังว่าคงทดเลขไม่ผิด ชึบลบไปละ มาดูสรุปคำตอบครับลูกสรุปสิ่งที่โจทย์มีสิทธิ์ถามเราว่าจะต้องรู้อะไรบ้างนะครับ หนึ่งครับ ดูคำถามครับ สมมุติคุณครูถามจุด สูงสุด สัมพัทธ์ อ่าจุดสูงสุดสัมพัทธ์หนูตอบเป็นจุดนี้ครับสองกับสิบสามลูก สูงสุดสัมพัทธ์คือจุดยอดเขา ซึ่งในความเป็นจริงจากรูปคร่าวๆก็ดูได้เนี่ยจุดนี้เป็นจุดแม็กซ์ หรือจากรูปจริงก็ดูได้ชัดเจนมากขึ้นโอเคไหมครับจุดสูงสุดสัมพัทธ์คือสองกับสิบสาม โอเคปะ ค่าสูงสุดอ่าคำนี้สำคัญมากเลย ค่าสูงสุดสัมพัทธ์ตอบเท่านี้ครับลูก ตอบสิบสามลูก วงคำว่าค่าครับ ถ้าเขาถามคำว่าค่าให้หนูตอบเป็นเป็นค่า y ถ้าถามค่าสูงสุดให้หนูเอาแค่ค่า y มาตอบ โอเคไหมลูก สู้ๆ รายละเอียดเยอะนิดนึงนะครับ สู้ๆนะครับ ใจเย็นๆ ใจร่มๆ สู้ๆ fighting อดทนมุ่งมั่นนะครับ อ่าเร็วๆอ่าแล้วเรียนรู้ศัพท์เพิ่มครับ เขาบอกว่า กราฟ f มีค่าสูงสุดเป็น สิบสาม ที่ x เท่ากับสองลูก สามารถพูดแบบนี้ได้ลูก ถามว่าทำไมครูต้องพูดคำศัพท์เหล่านี้ เพราะคำศัพท์เหล่านี้มันจะเป็นคำศัพท์ที่เราจะเจอบ่อยมากครับในการทำโจทย์ครับลูก นี่เลยศัพท์คำนี้เลย ถ้าโจทย์บอกศัพท์คำนี้มาแสดงว่าโจทย์ต้องการบอกว่ากราฟมีจุดสองกับสิบสามเป็นจุดสูงสุดสัมพัทธ์ โอเคไหมลูก ทันไหมโจทย์จะนิยมใช้พลิกแพลงศัพท์เพื่อให้เรางงง่ายๆ โอเคไหมลูก ถ้าตรงมันก็ง่ายทุกคนก็ทำได้เด้ นึกออกไหม ก็ต้องแบบประยุกต์หน่อย ให้ประเทืองความรู้สึกหน่อย เร็วๆ ห <laughs> ลายคนบอกเกลียด โอเคไหมลูก สู้ๆ ต่อครับ จุดต่ำสุดสัมพัทธ์ครับลูก อ่า จุดต่ำสุดสัมพัทธ์ มันสนใจเยอะเลยเว้นที่ดีๆ จุดต่ำสุดสัมพัทธ์ตอบจุดสี่กับเก้าลูก แต่ถ้าโจทย์ถามค่าต่ำสุดสัมพัทธ์ตอบเก้าครับลูก ค่าต่ำสุดตอบเก้า ค่าให้ตอบเป็นค่า y โอเคไหม ถ้าจุดตอบ x กับ y แต่ถ้าถามค่าตอบค่า y เก็ตปะลูก เอาใหม่นะลูก ถ้าถามจุดตอบ x กับ y แต่ถ้าโจทย์ถามค่าให้ตอบแค่ค่า y สู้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 หรือเขาอาจจะใช้คำศัพท์นี้ลูก f มีค่าต่ำสุดเป็นเก้าที่ x เท่ากับสี่ลูก นี่เลยหนูอาจจะเจอศัพท์คำนี้ ถ้าเจอศัพท์คำนี้แสดงว่าโจทย์ต้องการบอกมาว่าจุดสี่เก้าเป็นจุดต่ำสุด มันเจอบ่อยครูก็เลยย้ำ สู้ๆ ไฟโต fighting อดทนและมุ่งอะไรลูก เออ มุ่งมั่นนะครับ ตั้งใจด้วยหูยสุดติ่งกระดิ่งแม่บอกเลย สนใจโคตรเยอะ ยังไม่จบยังอีก ยังอีก ยังไม่จบอีก เดี๋ยวมีอีกลูก อย่าเพิ่งกรี๊ดใส่ครูก็พอปุ๊บ ไปเก็บ เล็กเคียว อ่านออกไปลูก สามลูก สาม กราฟเป็นฟังก์ชันเพิ่มอ่ากราฟเป็นฟังก์ชันเพิ่มบนช่วง นี่คือโจทย์ชอบถามลูกกราฟเป็นฟังก์ชันเพิ่มบนช่วงอะไรหนูดูครับจริงๆดูจากกราฟแรกเคลียร์สุดกราฟเป็นฟังก์ชันเพิ่มในช่วงนี้ลูกปิ้งเนี่ยช่วงนี้ช่วงนี้กับช่วงนี้ปัง ฟังก์ชันเพิ่มดูจากเครื่องหมายก็ได้ลูกเนี่ยถ้าเป็นบวกก็เป็นฟังก์ชันเพิ่มเนี่ยเห็นปะถ้าดูจากกราฟจริงก็นี่ฟังก์ชันเพิ่มปิ้ง เพิ่มปัง แสดงว่าเป็นฟังก์ชันเพิ่มในช่วงลบ infinity ถึงเลขสองครับ union กับเลขสี่ถึง infinity ลูก โอเคป่ะนี่คือฟังก์ชันเพิ่ม สู้ๆ fight fighting อดทนมุ่งมั่นลูกตั้งใจ นะครับ เป็นฟังก์ชันเพิ่มในช่วงนี้ ทำนองคล้ายกันครับกราฟเป็นฟังก์ชันลดบนช่วง อ่าฟังก์ชันลดต้องรีบซื้อไหมลูก <laughs> ปัญญาอ่อนนะคะลูกหมายถึงมุกครูโอเคไหมลูกเป็นฟังก์ชันลดในช่วงตรงข้ามกันครับสองถึงสี่ลูก เอาค่า x มาตอบตรงนี้เห็นปะสองถึงสี่ปิ้ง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  ดูลักษณะการตอบด้วยจะได้ทำความเข้าใจได้ นะครับ เนี่ยแหละก็คือสิ่งต่างๆที่โจทย์มีสิทธิ์ที่จะอะไรเราลูก ถามเราโอเคไหมลูก สู้ๆ fight fighting ครับนี่คือเบสิกพื้นฐานที่เราจะต้องตอบได้ทำได้ครับมีสมการถ้าอยากวาดกราฟทำสามขั้นหนึ่ง diff เท่ากับศูนย์ สองเขียนเส้นจำนวนใส่บวกลบบวกหรือลบบวกลบ ดูตามสัมประสิทธิ์หน้ากำลังสูงสุดของ f diff สามเริ่มเขียนกราฟ โดยมองว่าบวกเป็นฟังก์ชันเพิ่มลบเป็นฟังก์ชันอะไรครับลดครับลูกหนูจะก็จะได้รูปร่างหน้าตากราฟออกมาเพื่อจะสามารถตอบคำถามของสิ่งที่โจทย์ถามได้ครับ เดี๋ยวเราจะไปดูตัวอย่างกันแล้วครับไล่ดูตัวอย่างข้อถัดไปในคลิปต่อไปครับเดี๋ยวติดตามกันครับเดี๋ยวเจอกัน